อันนี้แย่จริงๆเลยนะเศรษฐาที่ทำได้ยังไง เธอรวยเพราะคนจีนเพราะคนจีนมาซื้อบ้านเธอจนเธอรวยเป็นแสนล้านแต่ตอนนี้เธอกำลังจะขายชาตินะเศรษฐา เธอจะเอาชาติไทยประเทศไทยซึ่งเป็นของคนไทยเจ็ดสิบล้านคน ให้ประเทศจีน เธอคิดได้ยังไงสมองเธอคิดได้ยังไงเธอลาออกไปเลยเธอไม่ต้องเป็นนายก ถ้าอย่างเงี้ยมึงทำอย่างเงี้ยกูว่าให้ทหารมาปกครองดีกว่า มึงคิดได้ยังไงมึงบอกว่าจะเอาประเทศไทย ให้ตำรวจจีน เข้ามาควบคุมดูแลนักท่องเที่ยวจีนมึงเอาสมองตรงไหนคิด มึงคิดถึงบรรพบุรุษของเราไหมบูรพกษัตริย์ของเราไหม ต่อสู้ปกป้องประเทศชาติ มึงรู้ไหมเขมรลาวพม่า เวียดนามที่ของเราทั้งนั้นเลยที่พระมหากษัตริย์ของเราบูรพกษัตริย์ของเราทรงบุกเบิกถากถางกับประชาชน แล้วก็โดนพวกมันนักล่าอาณานิคมเอาไป นี่มึงยังจะให้จีนมาเอาไปเหรอ ประเทศลาวมันก็โดนประเทศจีนเอาไปหมดแล้วจะใช้เงินกีบใช้เงินหยวนไม่ให้ใช้เงินกีบแล้ว ไม่ให้ติดป้ายภาษาไทยให้ติดเป็นภาษาจีนหมด นี่เฉพาะในประเทศไทยเนี่ยไอ้พวกคนจีนที่มันเข้ามาแย่งพวกเราทำมาหากินน่ะ มึงยังไม่มีปราบปรามเลยไอ้เศรษฐา มึงจะให้ตำรวจจีน มึงก็รู้ว่าจีนมันเป็นนักล่าอาณานิคมมันจะเป็นมหาอำนาจมันจะมาเกินประเทศไทย มึงทำอย่างนี้ได้ยังไง มึงรวยเพราะว่ามึงทำขายบ้าน ทำบ้านขายให้ประเทศจีน จนมึงรวยเป็นแสนล้านต่อปี แต่มึงจะมายกประเทศไทยของพวกกูให้จีนได้ยังไงไอ้เศรษฐามึงลาออกไปเลยออกไปเลยลาออกไปเลย ถ้าไม่งั้นต้องให้ทหารมาปกครองแล้ว ไม่งั้นเราจะสิ้นชาติ คิดได้ยังไง บอกว่านักท่องเที่ยวจีนจะได้เข้ามาเที่ยวเยอะๆต้องให้ตำรวจจีนมาควบคุมดูแลประเทศไทย ในแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวจีนดูแลความปลอดภัยมึงบ้าหรือเปล่า แล้วตำรวจไทยมีไว้ทำไม ตอนนี้มึงโชว์ฝีมือเลยเศรษฐา ให้ตำรวจเนี่ย ปราบปรามพวกจีนที่มาเปิดขายของผิดกฎหมายแรงงานต่างด้าวที่มาแย่งคนงานไทย แย่งคนไทยทำมาหากินและจีนนี่แหละแย่งพวกเราไปหมด มึงต้องรีบฉีกกฎหมายด้วยไอ้ควาย มึงต้องฉีกกฎหมายทิ้งเลยที่ไอ้ประยุทธ์มันขายชาติทำไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ครม.เหี้ยๆน่ะชุดนี้ก็มีส่วนในการตัดสินใจประชุมครม.เมื่อเดือนสิงหาคม หกห้า ให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้ ตรงไหนก็ได้แล้วมึงดูซิเนี่ยจีนเนี่ยมันมาฮุบไปหมดแล้ว ทำเลทองทั้งนั้น ประตูน้ำเยาวราชสำเพ็งพาหุรัตน์ตอนนี้ไปถึงห้วยขวางตอนนี้ไปถึง อาร์ ซี เอ ตอนนี้ไปถึงบรรทัดทอง รัชดาคนจีนกว้านเอาไปหมดทำเลทองใจกลางเมืองหลวงของไทย นี่มึงยังจะคิดเหี้ยๆกันเหรอไอ้เศรษฐามึงยังจะคิดว่าเอาตำรวจจีนมึงรู้ไหมว่าถ้ามึงเอาตำรวจจีนเข้ามาจีนมันก็มาล่าอาณานิคมเอาประเทศไทยไปเป็นของมันต่อไปประเทศไทยใช้เงินบาทไม่ได้ต้องใช้เงินหยวนต่อไปประเทศไทยเนี่ยขึ้นป้ายชื่อภาษาไทยไม่ได้ต้องเป็นภาษาจีนไอ้เศรษฐาไอ้นายกมึงออกไป มึงออกไปเลยลาออกไปเลยไปขายบ้านของมึง แต่มึงจะมายกประเทศของพวกกูเนี่ยบรรพบุรุษของกูร่วมสร้างกันมาเนี่ย ให้กับประเทศจีนไม่ได้กูขอค้านเด็ดขาดที่มึงจะเอาตำรวจจีนเข้ามาปกครองประเทศไทยอ่ะ มึงอย่ามาอ้างมึงนะไอ้คนขายชาติไอ้เศรษฐามึงขายบ้านอย่างเดียวแล้วมึงอยากขายชาติไทยของกูเลย คนอย่างมึงเนี่ย กูไม่สนับสนุนให้เป็นนายก กูไม่สนับสนุน กูมีแต่จะเรียกร้องให้มึงอะฉีกกฎหมายที่ให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้มึงอยากกลับเลวยิ่งกว่านั้น เพราะมึงทำมึงได้ผลธุรกิจกับคนจีนไงเขาซื้อบ้านจนมึงรวยเป็นแสนล้านไงมึงสร้างคอนโดเขาก็เหมาคอนโดมึงทั้งหมดเลยมึงสร้างหมู่บ้านมันก็ซื้อไปทั้งหมู่บ้านเลย นั่นนี่มึงจะยกประเทศไทยโกของพวกกูให้มันเหรอไอ้เศรษฐา มึงออกไปเลย ลาออกไปเลยกูไม่เห็นด้วย นักร้องทั้งหลายที่มึงไม่ร้องเลยไปร้องไอ้เศรษฐานี่เลยมันขายชาติอันเนี้ยขายชาติแท้จริง ขายชาติแท้จริงเลยไอ้เศรษฐามึงเนี่ย มึงคิดได้ยังไง มึงห่วงแต่การท่องเที่ยวแต่มึงห่วงคนไทยเจ็ดสิบล้านคนไหม ว่าประเทศไทยมันจะถูกจีนเนี่ยมันเป็นนักล่าอาณานิคมตอนนี้มันล่าประเทศลาวไปแล้วประเทศลาวต้องใช้เงินหยวนใช้เงินกีบไม่ได้ละป้ายแม้แต่กระทั่งป้ายชื่อภาษาไทยมันยังไม่ให้ติดเลย แล้วมันก็กำลังจะมาไทยเนี่ย ยึดเมืองหลวงไปเกือบหมดต่อไปก็จะบังคับคนไทยห้ามใช้เงินบาทให้ใช้เงินหยวนห้ามติดป้ายภาษาไทยห้ามเรียนภาษาไทยมึงบ้าหรือเปล่าไอ้เศรษฐามึงคิดได้ยังไง มึงออกไปเลยมึงออกไปเลยมึงออกไปเลยออกไปเลยไอ้เศรษฐา นโยบายนี้มันนโยบายขายชาติมึงก็รู้อยู่ว่ามันเป็นยุคล่าอาณานิคม มันเป็นยุคล่าอาณานิคมโดยที่ไม่ต้องมาทำสงครามใช้พวกนักการเมืองเหี้ยๆอย่างพวกมึงน่ะแก้กฎหมาย ไอ้พวกขายชาติ ผู้มีอำนาจก็โง่ สมองหมาปัญญาควาย จีนมันนักล่าอาณานิคมมันต้องการเป็นมหาอำนาจโลก มึงทำได้ยังไง มึงออกไปเลยไอ้เศรษฐามึงออกไปเลยมึงลาออกไปเลยมึงไปขายบ้านอย่างเดียวพอมึงอย่ามาขายชาติของพวกกูพวกกูไม่ยอม ตำรวจไทยมีตั้งเยอะมึงมีหน้าที่คุมตำรวจมึงก็ต้องเอาตำรวจไปกวาดล้างวันนี้เลยผบตรต่อศักดิ์สุวิมลเอาตำรวจไปกวาดล้างเลย กวาดล้างพวกจีนที่มันเข้ามาเปิดร้านเปิดผับเปิดสถานอาบอบนวดเปิดทุกอย่างที่มันแข่งกับคนไทยอย่างผิดกฎหมาย ต่อศักดิ์ต้องรีบทำงาน ไอ้เศรษฐามึงต้องสั่งเลยเพราะมึงเป็นนายกไม่งั้นมึงลาออกไปไปขายบ้านอย่ามาขายชาติไอ้เศรษฐา กูขอประณามมึงเลยความคิดเนี่ยกูไม่ยอมสุดโต่งหรอกพี่น้องประชาชนทั้งประเทศออกมาไล่มันเลย ออกมาไล่มันเลยไม่ต้องให้มันเป็นนายก มันจะขายชาติ ถ้าอย่างเงี้ยมึงคิดจะขายชาติอ่ะเอาทหารมาปกครองยังจะดีกว่าเพราะมันไม่ขายชาติ มึงทำอะไรเป็นโลเป็นพาย โกหกตอแหลไปวันๆเออเรื่องเงินอีก ห้าแสนหกหมื่นล้านอ้าวลดไปจะเหลือห้าแสนล้านจะแจกให้ประชาชน แต่เลื่อนไปโกหกตอแหลไปวันๆพอแล้วหาวิธีทำให้ประชาชนได้ค้าขายโดยที่พวกจีนพวกแรงงานต่างด้าวพม่าลาวเวียดนามเขมรมันมาแข่งเราค้าขายหมดมึงไปดูข้างถนน มีแต่มีแต่ต่างด้าวมาขายรถเข็นน่ะแถวประตูน้ำอ่ะเวียดนามทั้งนั้นเข็นขาย หน้าบ้านกูกลางคืนเนี่ยต่างด้าวทั้งนั้นเลยขายเต็มหน้าบ้านกู เช่าที่กับอีใบโยก ตั้งจนกูไม่มีทางจะเดิน มึงคิดสิไอ้เศรษฐา มึงรวยอะก็มึงรวยคนเดียวแต่คนไทยอีกเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยมึงคิดถึงบูรพกษัตริย์หรือเปล่า มึงคิดถึงบูรพกษัตริย์มึงคิดถึงบรรพบุรุษของไทยที่ร่วมกันก่อ ถากถางบ้านเมืองเนี้ยจนละถูกล่านิคม ถูกล่าอาณานิคมโดยต่างชาติเอาไปให้ลาวเอาไปให้เขมรเอาไปให้เวียดนามเอาไปให้พม่า ที่ดินของพวกมันนั่นน่ะของเราทั้งนั้น มึงไม่รู้เลยไอ้เศรษฐา มึงออกไปเลยมึงออกไปเลยมึงออกไปเลย ออกไปเลยไอ้เศรษฐา ออกไปเลยคนอย่างมึงอ่ะ นี่มันนโยบายขายชาติ สิ่งที่มึงต้องทำมึงคือต้องฉีกกฎหมายเพราะตอนนี้คนไทยไม่มีปัญญาซื้อเลย กูจะซื้อที่ดินสักแปลงกูยังไม่มีเงินเลยจะแก่จนจะตายหกสิบห้าแล้วเนี่ย เพราะมันขึ้นราคามาเป็นสิบเท่าตัว มันไม่มีปัญญาซื้อ มึงออกไปเลยไอ้เศรษฐา ออกไปเลย ถ้ามึงจะขายชาติแบบนี้มึงออกไปขายบ้าน ขายบ้านของมึงเพราะมึงได้ผลประโยชน์จากจีนไง ปีนึงเป็นแสนล้านมันซื้อบ้านมึงมันซื้อคอนโดมึงซื้อหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านที่มึงสร้างมึงสร้างอะไรมามันก็ซื้อหมดมึงก็เลยจะแก้กฎหมายให้ประเทศไทยเป็นของจีนเหรอออกไป